พี่พลอยนอกจากจะเป็นคุณครูสอนร้องเพลงแล้วนะครับ พี่พลอยยังเป็นนะฮะหนึ่งในสมาชิกวง The Bangkok Voice อีกด้วยครับ
เป็นวงร้องประสานเสียงสไตล์อะคาเปล่าครับ ก็เป็นสไตล์ที่เรียกว่าไม่ใช้เครื่องดนตรีเลยสักชิ้นเดียว
พลอยก็มีกิจกรรมหนึ่งทำเป็นประจำเลยก็คือขับร้องในวงประสานเสียงนะคะ เป็นวงอะคาเปล่าค่ะ ก็คือไม่มีเครื่องดนตรีเลย ชื่อวง The Bangkok Voices ค่ะ พลอยว่าเสน่ห์ของการร้องเพลงประสานเสียงเนี่ยมันอยู่ที่การ arrange ดนตรีนะคะ คือ arrange เพื่อให้เสียงของมนุษย์อะร้อง แล้วก็ทุกคนที่ร้องเนี่ยคือมีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง อยู่ในช่วงเสียงที่ แตกต่างกันน่ะ แต่พอมารวมกันน่ะ มันเป็นเสียงที่มีมิติมีพลังมากเลยอะ
เรียกว่าเป็นสาวที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจจริงๆครับ
รักการแต่งหน้าเป็นชีวิตจิตใจด้วยนะครับ จริงๆนะฮะจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับพี่พลอยเนี่ยนะครับมีบล็อกการสอนแต่งหน้านะครับผมการ makeup นะฮะรีวิวเครื่องสำอาง
เฮ้ย โอ้
พิเศษมากๆสำหรับนะฮะชาว V Reporter ทุกคนครับพี่พลอยมีสิ่งนี้มาฝากกันครับ
เกี่ยวกับเรื่องเครื่องสำอางอะไรเงี้ย มันมีที่มาก็คือว่าเวลาเราไปเดินตามห้างใช่ไหมพี่เนี่ยเป็นคนขี้เกรงใจ คือเวลาที่เราจะเข้าไปถามเขาเนี่ย แล้วถ้าเราไม่ซื้อเนี่ย เราจะรู้สึกเหมือนแบบว่า เอ้ย ไม่ถามดีกว่า เอางี้แล้วกันเราก็ไปเปิดในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ไปดูค่ะ เขาจะมีเว็บรีวิวของเมืองนอกที่จะมาบอกว่าเนี่ยซื้อไปแล้วนะสีมันสวย ก็เลยมีไอเดียว่าหรือว่าเราทำบ้างดีไหม คือไม่ได้กะว่าแบบฉันต้องแบบได้รายได้จากงานนี้ไม่ใช่ แต่มันเป็น feel เหมือนแบบว่า ก็อยากให้ เพื่อนๆอะที่เขาเกิดแบบอยากได้ของที่เหมือนเราอะ แล้วเราซื้อมาก่อนใช่ไหม เราก็เล่าให้เขาฟัง เขาก็จะได้ตัดสินใจได้ว่า เขาจะซื้อไหม วันนี้พลอยก็จะมาแต่งหน้าในแบบฉบับของโค้ชสาวสวยประจำรายการ The Voice ของเรานะคะ ก็คือพี่เจนนิเฟอร์คิมนั่นเองค่ะ คลิปนี้นะคะพลอยทำขึ้นมาพิเศษสำหรับแฟนๆชาว V Reporter โดยเฉพาะเลยนะคะ
เรียกว่าเป็นคนมากความสามารถจริงๆเลยนะครับแต่งหน้าออกมาก็ละไม้คล้ายคลึงกับพี่คิมอยู่นะต้องขอบคุณคุณพลอยด้วยนะครับที่ส่งคลิปมาฝากเราครับ
ครับ ครับ และสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับผู้เข้าแข่งขันท่านใดครับจะมาทำความรู้จักให้กับคุณผู้ชมได้รู้จักเขากันมากขึ้นครับติดตามชมได้ครับใน V Reporter Presented by the Base Condominium ครับ